4 วิธีขับรถฝ่าหรือลุยน้ำอย่างไรให้ปลอดภัย 1. ปิดแอร์ทันทีเมื่อเจอน้ำขังในขณะที่ขับฝ่าน้ำท่วมหรือน้ำขัง ถ้าหากเปิดแอร์ในขณะขับรถ พัดลมหน้าเครื่องจะทำงานทำให้พัดลมหมุนพาน้ำเข้ามาในห้องเครื่อง หรืออาจจะทำเข้าไปในชุดสายไฟอาจเกิดเสียหายได้ 2. ใช้เกียร์ต่ำขับฝ่าหรือลุยน้ำเท่านั้น เกียร์ธรรมดานะครับ ให้ใช้แค่เกียร์1กับเกียร์2เท่านั้น แต่สำหรับเกียร์ออโต้เราใช้แค่เกียร์ L ถึงเกียร์1เท่านั้น เหตุผลที่ใช้เกียร์ต่ำนะครับมันจะทำให้รอบเครื่องมีกำลังมาก ในขณะขับลุยน้ำครับ 3นะครับ อย่าเร่งรอบเครื่องจนสูงเกินไปนะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าเวลาเร่งเครื่องรอบสูงจะทำให้รถไม่ดับ แต่ความเป็นจริงนะครับ อาจทำให้เกิดความร้อนสูง และทำให้พัดลมระบายความร้อนทำงาน ซึ่งอาจจะทำให้พัดน้ำเข้ามาในเครื่องหรือสายไฟทำให้เสียหายได้ครับเพื่อไม่ให้รอบต่ำจนเกินไปนะครับ สมควรจะวิ่งอยู่ที่ 1,500 ถึง 2,000 รอบ 4. ขับช้าๆทำให้เกิดคลื่นครับ ไม่ควรขับรถเร็วนะครับ เพราะจะทำให้น้ำกระจาย ควรขับช้าๆทำให้น้ำกระเพื่อมครับแทกกับด้านหน้าและไม่เข้ากับตัวรถครับผม และมาพบเก็บความรู้ใหม่ๆ กับพวกเราได้ที่
MG Ayutthaya แกนสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์